บ่าวไทโส้ สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกๆ ท่าน FC มานะ มายามข่ายดักปลาของ FC นะ บึกปลานะครับผม บึกปลาบอน โอ้ ปลาหลายพี่น้อง แต่สิมีในด่างให้บ่นะครับ บึกปลา เมื่อวานนี้ปลากดลอยเต็มมานี่ ปลากดนะครับผม ตอนนี้สิติดด่างให้บ่ครับ ปรากฏหนึ่ง ปรากฏว่าอะไรนะ ปรากฏว่าไม่มีอะไร เพราะว่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไล่ปลาก่อน เหมือนไล่ปลาก่อน จ้า ไล่ปลาคือไล่ไก่เลยสินะ คล้ายๆ กัน ไป พอ บาทเดียวพอ รู้เรื่อง ลิง ลิง สิโลเอ้ย โอ้ กูจะบอกจะรวงเลย แต่มันโยงไปแล้ว เบื้องต้องทางเลย เออ เฮ้ย เจ้ามอย อันนี้ มอง โอ้ย มองเลย เออ หมดไม่เพื่อนเลยละ อย. นี่ดู หลักกันเน่าหมด ปรากฏเรียกโต โตเชื่อมตัวนึง อ่ะ มาชมผลงานเอฟซี ไม่ผ่านนะ ไม่ผ่าน เดี๋ยวก็มาดูก่อน โอ้ ครับผม ปลาหลายจนบ่ติดด่างเฮา นี่ด่างสามผืนในปลาบ่พอ 10 ตัว ตายมันปลาหนอ ปลาหนอด้วยครับปลา นี่ เดี๋ยวดู เลยสิ่งที่ไม่คาดฝัน เช้านี้ เบิ่ง ไอ้เพียงดู นี่ คุณปลา โอ้ย นี่ ได้ปลาเสื่อมเลย แต่ว่ามันได้แค่สองตัว มาดูด่างที่สอง ตกใจเนี่ย มันคือ งูสิ งู โอ้โห ดู นี่ดู งูด่างแห มันมาได้ไงไม่รู้ พี่ดู ดู อันนี้มีปลากระเดิดนะครับผม ส่วนด่างที่มั่นใจว่าได้ แต่ก็บ่ได้ นี่ ด่าง เปิดให้ดูปลาครับ นี่ ปลา นี่ ปลาต้องการคือปลานี่ ปลาเสื่อมนะครับ นะครับ ก็ด่างสามผืนบ่พอ เสาร์มื้อนี้สิบ่มาเลยทีนะ ดู เอ๊ะ ไม่ผ่าน ห้วยบ้านผม ห้วยใกล้เฮือนผมยัง เอาสิดูนะครับ ตกใจงูเลย งูด่างแห งูใหญ่ติด นี่ ไหนดูนี่ ก็ได้อยู่พอ แต่ว่าเห็นปลาเดียว โอเคครับ ขอบคุณการรับชมนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจนะครับ รอครับ สวัสดีครับ